อ้าวไปเต้นกับเขาแล้ว นี่มึงดู รักกันเนาะ วันนี้มาในธีมแม่กับลูกครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Oculus นะฮะ
โอ้ คนกว่าจะได้รูปอะไม่ใช่เรื่องง่ายนะบอกไว้เลย
ใช่ ทุกคนต้องเผื่อเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เพราะคนเยอะมาก
นี่เป็นอย่างงี้ฟู ฟู
ยืนรอถ่ายตรงเนี้ยประมาณห้านาทีแล้ว
เออ
ข้างๆเอามือฟาดหน้าไปสามสี่รอบ
จริง จริง ต้องไฟสุดนะทุกคน จริงๆ อย่ายอมไป
ตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนฮะอยู่ ข้างนอก The Oculus ถ่ายรูปได้ประมาณแปดหมื่นรูปแล้วตอนนี้ ซึ่งแค่แค่ข้างในเดินออกมาข้างนอกแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายตรงนี้
ขี้บ่นอะ ขี้บ่น
ตรงนี้มันก็จะมีแบบ
ดูตึกอื้อหือ
เต็มเลย ก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ แล้วก็จะ
โอป้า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 สลาเฮย นอเป็นไงอารมณ์ดี นอโอป้าหล่อ จัดเสื้อนิดนึงเช็คความหล่อตัวเองโอ้โห
เมื่อกี้เราเพิ่งออกมาจาก The Oculus ฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไป Century ยี่สิบเอ็ด ทำได้แล้ว อ่าเพื่อนมาช้อปปิ้ง เป็นเอเชียแบบ
เฮ้ยฉันจะเห็นแม่ชมว่าแบบเดินขึ้นมาแล้วก็ถ่าย
ไม่เกี่ยวแล้วอะข้ามเลยข้ามเลย รีวิว The The Oculus ของเราตอนนี้เรากำลังเข้า Century ยี่สิบเอ็ด เข้าทางไหนวะ เข้าทางนี้แหละ ทุกคนคือเข้ามาปุ๊บแล้วมาเจอเสื้อกันหนาว น่ารักมากอ่ะ
ไปหน้าหนาวไม่หนาวอยู่นะก็ได้อยู่
ไม่ หนาวปะวะก็ใส่ได้แหละ
ทุกคนแบรนด์อะไรอ่ะ
Criminal Damage London
อืม
คือราคาดีมาก เอาจริง จะบอกว่าทุกครั้งที่มา Century ล้มละลายทุกครั้ง นี่คือราคาเต็ม นี่คือราคาลด
เฮ้ยดีอ่ะ เอาตัวนี้เลยเนาะ
แต่เขาลงมาเอา
ไซส์ S เดี๋ยวค่อยเอา
มีไซส์หรือเปล่า
อันนี้มันไซส์ S M L เหมือนคนอ้วนๆตุ้ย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 อย่างไหนไปอยู่ เซ็กซี่มากแค่แถว
เออ ไม่ไม่รูดซิปก็โอเคอะ <laughs> ล้มละลาย
คนเข้าใจแล้วว่าที่เพื่อนบอกว่ามึงสองชั่วโมงก็ไม่พอเนี่ยแค่ยืนจุดๆเดียวนะแค่กระเป๋าอะอยู่ดีก็มาฟาดแล้วดู
ยังไม่ไปชั้นหนึ่งเลย เป็นดมน้ำหอมมาแล้วก็
นี่แค่ดมน้ำหอมแล้วคือจะซื้อเลยนะอยากให้ทุกคนได้กลิ่นอะคือกลิ่นของอะไรวะของแบรนด์ที่ไม่มีที่ไทย
วินวินส์คาโมอะไร เออเป็นแบรนด์ของที่เนี้ย
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวส่งมารูปให้ดูคือกลิ่นหอมมากคือหอมตาแตก
แล้วเหมือนจะหอมทุกทุกกลิ่นด้วย พอเมื่อกี้ไปยืนดมๆมา
เขามาดูกระเป๋าปุ๊บ
เรายังไม่ถึง ดี เค เอ็น วาย เรานู้นเลยนะ
ยังแต่เนี่ย ต้องต่ำปะแตกปะ ใส่คู่ดีไหม
นี่เป็นความบ้านะครับทุกคน
ทุกคนดูดิ ใส่คู่ไหม
ไหน เราเข้ามาอยู่ในไม่รู้กี่นาทีแล้วแต่ว่าน่าจะเยอะ
ทุกคน บอกเลยเข้าใจแล้ว
บอกประสบการณ์สิว่ารู้สึกยังไง
คือนางนี่บอกว่าตอนนั้นนางนี่บอกมึงสองชั่วโมงไม่พอตอนแรกเราอ่ะรีบว่าเอ้ยอย่าไปถ่ายรูปที่นี่อื่นต่อไปหาอะไรกินนะที่นี่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงจะได้เล่นไม่ได้ทุกคน
คือปัจจุบันนี้บอกเขาไปสิว่าไม่หิวแล้ว
ไม่หิวแล้วเอาจริงๆนะอาหารก็ไม่สนว่าอาหารตอมอตอมากคือแต่เช้าอ่ะคือตอนเนี้ยบ่ายสองบ่ายสามเรายังไม่ได้กินอะไรเลยแต่ก็คือไม่มายเพราะว่าเสื้อผ้า
นี่ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าชั้นหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ให้ดูดิมีความเสื้อคู่ดูดูดูให้เขาดูดูดิ่
นี
ใส่ไปเกาหลีเนอะ โอ้ยชอบอ่ะเฮ้ยน่ารักนะเว้ย ดูชิคๆดิอ่ะคือแบบเฮ้ย เฮ้ย ว่าไงเป๊ะ กลิ่นน้ำหอมอยากให้ทุกคนดมมากเลยมันหอมมากเลยอ่ะซื้อสองขวด จริงๆซื้อสองขวด
ต้องต่ำ
แม่
เอฟเฟกต์ <laughs> ต้องเอฟเฟกต์
ล้มละลายแน่นอนทุกคนตาย เนี่ย นู่นนี่นี่นั่นของนี่ นี่คือแค่ชั้นแรกนะนี่คือเนี่ยเข้าประตูมาทางนี้ปั๊บ
นี่นี่คือไม่รู้ว่าเข้ามานานแค่ไหน แต่ว่ายังอยู่แค่ชั้นแรก
ก็ ก็ข้าวก็ไม่หิวแล้วอ่ะตอนแรกจะกินข้าวบ่นกินข้าวหิวข้าวอาจ้าคิวต่อไปจ้า
นู่นอะ
คาวินคายเฮ้ยอยากจะบอกว่าทุกคนดูดีมาก คือแบบ แล้วราคาแปดสิบเหลือสี่สิบ L ก็ได้นี่ เพื่อนอย่าเพิ่งถอดนะเดี๋ยวเราใส่คู่กัน ทุกคนคะ ชั้นสองค่ะ เราต้องเอาตะกร้าเอารถเข็นมาแล้วค่ะ สู้ต่อไปทาเคชิ ก็ ไป คุณชายเขาก็ได้ เราก็ได้มาค่ะชั้นสองเริ่ม ภารกิจ อันนี้จะเป็นโซนผู้ชายใช่ปะ เออดีอยากดูเสื้อผ้าไซส์พ่อด้วยอุ้ยเสื้อผ้าพ่อได้เยอะเลยอ่ะ คุณผู้หญิงจะมาเดินให้ดูคุณผู้ชาย มาดูให้คุณผู้ชายก็ได้นะคะ
ไฟจีนครับกางเกงยีนครับ
สวยปะ
สวยมากๆหกสิบบาท เข้ามาแล้วปวดหัวเลยนะ เที่ย
คิดไม่มีเงินเหรอไม่ใช่
เสียเท่าเสียเงินเสียทองไม่รู้จะเอาอะไรดี
ไม่รู้จะเอาอะไรดี
เยอะแยะไปหมด
มันเยอะมากทุกคน
กางเกงซา
เอ้ย เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก เท่าไหร่ สิบห้า
ร่าไม่ลดด้วย
เฮ้ยแต่ผ้าดูเนี่ย
สี่สิบห้าบาท
บาง สี่ห้าเลยเหรอ
ถ้าสี่ห้าจริงๆนะของซาร่า แล้วซาร่าแล้วต่อให้ซาร่าเซลอะซาร่าก็ไม่เซลถึงสิบสี่บาท
ทำไมร้ายอ่ะ
เพราะว่าไปดูมาแล้ว
<laughs> กูรู้ตัวจริงเออทุกคนก็คือนี่เราอยู่อเมริกาใช่ไหมแต่เพื่อนก็คิดถึงว่าตอนเราไปเกาหลีก็คือเราทริปต่อไปของเราคือเกาหลีเพื่อนคิดแล้วว่าเกาหลีเราจะใส่อะไรแล้วคืออันนี้แบบเป็นแบบผ้าลมอ่ะแบบว่าไม่ไม่หนาวมาก autumn autumn ที่เราไป อันนี้จะเป็นโคนันนะคะนักสืบ โคนันไม่มีคำว่าง่วงค่ะทุกคนไม่มีคำว่า
ไม่บ่อย
jet lag ค่ะ กินอิ่มนอนหลับสบายใจดี
ตรงนี้มันจะเป็นเส้น
ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อ
ถามนะคะทุกคน
แค่เดินเข้ามารู้สึกว่าก็เจอของน่ารักเลย
Theory แบรนด์ดี เนี่ย ผ้าดีเลย Theory ใส่กับสูทสีขาวที่มึงมีอยู่อะคือ
อุ้ยโกรธแม่
คือเข้าเลย ฉันผู้หญิงอะน้ำหอมมาฟาดไปแล้ว
เกส
Yes
คือเนี้ยเคยซื้อที่เกาหลี แล้วใช้แล้วหอมรู้สึกว่าชอบ ก็เลยชอบแล้วพอมาเจอที่อเมริกาอีกตามเลยค่ะ ต้องตามเลยอ่ะในกล่องใหญ่จากหกสิบสอง เหลือยี่สิบ ตามปะตามดิเดี๋ยวซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งอีกแต่อันนี้ต้องมีก่อน ไป
มา next เขียนไว้
เป็นเสื้ออะไร เสื้อไม่ป่วย
เสื้อไม่ป่วยไม่โมกเหรอถามจริง
อุ้ยน่ารักออก อันนี้น่ารักออก เป็นผู้ชาย hip hip ไง hip hip ไง ไม่ถ้าเกิดเราผอม
สี่สิบห้าบาทเราเหลือสี่สิบบาท
มันจะเป็นดูแบบผู้ชาย hip hip อะ
เออไม่เอานะ
<laughs> นี่เหมือนผู้ชายเกาๆเลยที่เขาใส่ฮิปปี้มาที่เขาใส่แบบโครงๆอ่ะ ก็ไปลองก็ได้นี่
ราคาเหมือนเพื่อนเขาถูกกว่าเพื่อนเกาหลี
fitting ตรงนี้ ก็อีเสื้อเกาหลีอ่ะแค่อีตัวนั้นอ่ะก็หลักพันอ่ะอีที่ซื้อให้วันเกิดอ่ะ แค่แค่เออก็คิดดูดิ กี่หมื่นวอนนะสามสี่หมื่นวอนอ่ะ
ทำไมเพื่อนต้องพูดเรื่องนี้ด้วย
ไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่หมายถึงว่ามัน
แต่ทุกคนเราทุกคนฟังดูว่ามันเก็บเพื่อกลับมา
หมายถึงเปรียบ ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหมายถึงว่าที่เนี่ยมันถูกไงโอ๊ย
มึงด่าอะไรกูไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
เฉยๆ ได้ยินเหรอไม่ได้พูดอะไรเลยอันนั้นเฉยๆดูเป็นลูกคุณหนูไปอ่ะดูเรียบร้อยเจียมเจียมอ่ะไม่เอาไม่ได้
เป็นคนแบบนั้น
ตอแหล
แต่ว่าผิดแค่ผิดพลาดแค่อย่างเดียวคือเพราะคุณเป็นเพื่อนแค่นั้นแหละ
มันแค่ตอแหลเว้ย ไม่ใช่จริงๆมันทุกคนมันไม่ใช่คนนี้นะ <laughs> ผู้ชายก็ช๊อปปิ้งไปนะคะทุกคนอุ้ยน่ารักเฮ้ยซื้ออันนั้นต้องซื้อจริงๆอันนี้น่ารักน่ารักเข้ากับแกเลยใช่แกเลยอันนี้จริงๆ อุ้ยดีอ่ะเฮ้ยอันนี้จริงอันนี้ต้องซื้อ
ลงลาว
เฮ้ยแต่จริงๆแต่สวยสวยทุกตัวที่หยิบอ่ะอันนี้พูดจริงๆสวยทุกตัวที่หยิบอ่ะ
ไม่ แต่ไม่ใส่เราผิดว่า
ก็ไปห้องลองตรงนี้ เฉย
ชุดนอน ซาร่าใส่นอน
ๆเลยเลย เนี่ยทุกคนก็มาฉี่แถวนี้ได้ไม่ใช่คลี่คลี่เขาเรียกคลี่ <laughs> ถึงโป๊ะแหมไม่มีใครตบมุกตบเองก็ได้ <laughs> ว้าวอุ้ยใส่แล้วเป็นเสียเลยนะไปผับแบบเกาหลีอ่ะโอปป้ากันน้ำใจเนี่ย
ไม่อาย
อะไรเนี่ยอะไรทำไมคนเยอะแยะนะทุกคนเนี่ยเพื่อนใส่เกงตัวนี้ดีกว่า <laughs> ท้าให้ดูหน่อยเออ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 ดูแล้วแล้วไหนดูดิทุกคนดูนะ
ถูกปะ
อุ้ย ดูเป็นคนรวย
แต่แต่ไม่ไม่ได้ ต้องเบอร์เซ็นต์ก่อน
คือใครใส่แล้วรอดบ้างบอกหน่อย
คือการไอ้เสื้ออดได้นะแต่กางเกงอ่ะไม่ตายหรอก
จ้ะ ถึงเวลาที่ผู้หญิงจะต้องรอบ้างใช่ไหม ใช่ไหมคะคุณสา
วันนี้ห้างจะต้องปิดที่กูเนี่ยแหละ
คุณสามี คุณดีนะ เฮ้ย น้ำหอมที่ไปฉีดมาเมื่อกี้หอมปะ เมื่อกี้ไปลองน้ำหอมมาวิธีการที่เราจะซื้อน้ำหอมนะคะเราก็ฉีดไปก่อน แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดมันแบบ คลิกจริงๆก็ซื้อเลยจ้ะไม่ต้องรอละ จ้ะ ก็ถึงเวลารอของเราแล้วเนอะ เขาก็รอเรามาตลอดแหละเราก็จะรอเขาบ้างก็ได้ เราคุยคนเดียวจนเขาบอก คุยกับใคร ก็คุยคนเดียวไง เดินมาหลบเขาก่อนอายเขา เฮ้ยโปโลตัวนี้น่ารักนะ เฮ้ยไปให้ ตัวนี้น่ารัก เบื่อนี่อยู่อเมริกาแต่คือหาเสื้อที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นในหน้าหนาว เบื่อปะทุกคนน่าเบื่อเนอะ
ธรรมดา มันไม่มีอะไรทำ ว่าต้องไปเที่ยว
งานการไม่ทำเที่ยวอย่างเดียว
ตกงาน
ทุกคนตกงานแต่มีเงินเที่ยวเนอะ
มันก็ดีนะเว้ยคุณ
ก็บอกว่าดีไง ร้อยหนึ่งก็ไม่แพงนะ
Superdry นะเว้ย
เออ ก็ดีดิ
ดีไหมอ่ะ
แต่สวย อันนี้พูดจริงๆสวย
นี่คือจะมาเดินดูให้ คุณลุงฝากซื้อ
อ้าวไม่ได้ใส่เองเหรอ
ได้ได้ของตัวเอง
<laughs>
นี่ก็ดีนะเอง
ดูเยอะไปป่ะดูเถอะทะอันนี้ไม่เถอะทะเท่ากันอันนี้ดูเถอะทะไป
ร้อยหนึ่งมันถอดได้
เออแต่มันดูเถอะทะอะเสื้อไม่รู้ดิ
ถอดได้
ก็บอกมันดูเถอะทะ
เกียร์ขาอะไร ฮะ
ฉันเป็นผู้หญิงที่โดนทำลายร่างกายทุกคนช่วยฉันด้วย
เสื้อหนาวบ้าๆบอๆนี่มีแบบ
ใช่เขาก็ยังไม่พ้นไปไหน ก็ได้ ไม่อ้วน
ตัวไหนดีวะแต่ตัวนั้นมัน
ตัวเมื่อกี้ดูเท่กว่า แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียด
นี่เหรอ Save the Duck ตัวนี้เหรอ
จำไม่ได้แต่คือเซฟอะ
ไม่ลอง สีเขียว
จำไม่ได้ต้องลอง
ต้องลองจน
Finally
Finally คืออยู่จนร้านเขาปิดอะครับ เขาประกาศประกาศประกาศไล่อะไร
เขาประกาศเลยนะคะว่า
เออว่าเขาปิดแล้ว
ทุกคนคะอีกสิบห้าทีจะปิดแล้วนะคะ แต่ก็คืออยู่เกินค่ะ รอคิวจ่ายเงินนานมาก นี่นี่นี่คือตอนเนี้ยจะสี่ทุ่มแล้วนะ นี่จะไปหาอะไรกินอยู่ นี่ถ่ายครึ่งหน้านี่ถ่ายใครอะ ชอบถ่ายครึ่งหน้าเหรอ
ถ่ายปากเหรอ อย่าเห็นหน้าเยอะหน้าใหญ่
รวยไงหน้าใหญ่ เคยเห็นคนรวยไหมหน้าใหญ่
ตายแล้วงี้ก็เศรษฐีเลยสิเรา
ใช่ฉันจะเป็นใครจะเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครจะมาขาย
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ไป
หิวแล้วเนี่ย
จะไปกิน จะไปกินอาหารญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่า
ท้องฟ้าเลื่อนมาดูดิฟ้ามืดตื่นแล้วอ่ะ
แต่ว่า ไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ร้านเขาจะปิดไหมนอนจนแบบเพื่อนร่วมห้องต้องเอาปืนมายิงอ่ะกูว่า
คุณรู้เปล่าดู คุณ
ดู
ปกติดูราคา
เอารีวิวอ่ะ
มันเซลล์คุณดู
ดูรีวิว
ปกติมันเจ็ดสิบห้าเหรียญเหลือสี่สิบเหรียญคุณคิดดู
รีวิวเก่งขายของเก่งมาก
คิดดูดิเจ็ดสิบห้าเหรียญไปหนึ่งนะเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ด
เออรีวิวเก่งทุกคนเรามีของดีจะมารีวิว ให้ทุกคนรู้นี่ เมลาโทนินใช่ป่ะ ทุกคนก็รู้ใช่ป่ะว่าปกติเพื่อนเราจะต้องเยอะๆตื่นเช้าๆไปเที่ยวไปถ่ายรูป ให้คนอื่นตื่นเจ็ดแปดโมงไปอาบน้ำแล้วออกจากบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะนี่ เมื่อคืนก็คือคุณเธอได้รับทานเมลาโทนินนี่เข้าไปนะหนึ่งเม็ดนะฮะปกติเขาให้ทานยี่สิบนาทีก่อนเข้านอน นี่ปัจจุบันคือเพิ่งตื่น จะบ่ายโมงแล้วคุณยังไม่ได้ไปไหนเลยน้ำยังไม่อาบเลย
ไม่น่าเลยน่าจะซื้อกินตอนอกหักอ่ะนอนไม่หลับอ่ะโอ้โหตัวนี้ดีเลยนะน้อง